สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะวันนี้มิวได้มาทำคลิป Pick a Deck ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะกับหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นจะทำอย่างไรกับเรานะคะ ค่ะเขาคนนั้นนะคะคนที่เพื่อนๆถามถึงนะคะเขาจะทำอย่างไรกับเพื่อนๆนะคะ ค่ะก็เช่นเคยนะคะการอ่านไพ่จะเป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading เป็นผลการทำนายโดยรวมนะคะ อาจมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะมิวก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไปเพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็สามารถ add ไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้มิวได้ทิ้ง ID ไลน์และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะและที่สำคัญเลยนะคะมิวต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะกับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวเสมอเลยนะคะมิวขอขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าการทำนายในวันนี้กันนะคะก่อนอื่นมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงนะคะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะและตั้งคำถามภายในใจว่า เขาคนนั้นจะทำอย่างไรกับเพื่อนๆนะคะ ค่ะและลืมตาขึ้นมามาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะ deck ที่1จะเป็นลูกปัดสีแดง deck ที่2จะเป็นลูกปัดสีม่วงและ deck ที่3จะเป็นลูกปัดสีเขียวนะคะ ชอบลูกปัดสีอะไรหรือว่าจะเลือกตามลายไพ่ก็เลือกกันได้เลยนะคะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วเราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือกเด็กที่1นะคะลูกปัดสีแดงจะเป็นไพ่สำหรับนี้นะคะ เขาคนนั้นจะทำอย่างไรกับคุณนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นเขาจะทำอย่างไรกับคุณนะคะ ก่อนอื่นนะคะมิวขอดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะ หกไม้เท้านะคะ หนึ่งถ้วยค่ะว้าว สี่ถ้วยนะคะ เก้าไม้เท้านะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้นะคะรู้สึกว่าคุณทั้งคู่นะคะ จะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดค่ะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากเลยนะคะเป็นหกไม้เท้านะเป็นคนที่แบบว่า มีความสำเร็จแล้วนะคะในหน้าที่การงานนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ และในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณทั้งคู่นั้นก็เหมือนรักกันนะคะแต่ณปัจจุบันนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะคะที่ผ่านมารักกันมากเลยนะคะแต่ปัจจุบันนี้นะคะ เหมือนมีความรู้สึกว่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเบื่อหน่ายค่ะเบื่อหน่ายแล้วก็เริ่มเครียดแล้วนะคะในความสัมพันธ์นี้ว่าจะโอ๊ยตายแล้วจะเอายังไงกับฉัน นะคะ คุณหรือเปล่าคะเป็นคนคิดมากนะคะเนี่ย เป็นฝ่ายคิดอะค่ะ เหมือนว่าเขา เหมือนนิ่งๆกับคุณหรือเปล่านะคะทำให้คุณนั้นรู้สึกแบบกลัวค่ะ ว่าเอ๊ะ ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้อะค่ะ ค่ะที่มีจะดูต่อนะคะว่า แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณล่ะคะ ความรู้สึกของเขานะคะที่เขามีต่อคุณนะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ราชินีถือดาบนะคะ ห้าดาบนะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ10ไม้เท้าค่ะ6ถ้วยนะคะ ค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะเขาบอกว่าคุณนั้นนะคะเป็นคนที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะแข็ง กระด้างอะค่ะขออภัยนะคะถ้ามิวพูดอะไรไปอย่าโกรธมิวนะคะมิวอ่านตามหน้าไพ่ เหมือนว่าคุณนั้นเป็นคนที่แบบว่าเหมือนแข็งแข็งเย็นชานิดๆอะค่ะ นะคะเป็นคนที่เย็นชาเลยแหละเย็นชากับความรักอะค่ะค่ะเนี่ยค่ะคุณกับเขามักจะทะเลาะกันบ่อยอะค่ะ ทำให้เขานั้นรู้สึกเหมือนว่าความรักครั้งนี้ทำไมมันเหนื่อยยากเหลือเกินนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ทำไมมันเหนื่อยยากเหลือเกิน แต่ถามว่าเขารู้สึกไงเขาก็รักคุณนะคะนี่นะคะคุณเป็นเรื่องราวดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเขาเลยค่ะ การที่มาพบเจอกันกับคุณนะคะค่ะบางคู่กรณีก็อาจจะมีอายุแตกต่างกันด้วยนะคะแต่ถึงยังไงเขาก็ รู้สึกดีกับคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะแล้วแนวโน้มนะคะแล้วเขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะเขาจะทำยังไงกับคุณนะคะ แนวโน้มนะคะความสัมพันธ์นี้เขาจะทำอย่างไรกับคุณคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ8เหรียญค่ะ5ถ้วยนะคะ The Magician ค่ะว้าว เขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะเขาจะทำอย่างไรกับคุณนะคะ ไพ่บอกว่านะคะเขาคนนั้นนะคะจะเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะในที่นี้นะคะถ้าเขาทำอะไรผิดไปนะคะเขาก็อยากจะมาขอโทษคุณนะคะนี่นะคะเขาจะมาสนใจใส่ใจคุณมากขึ้นนะคะเพราะว่าการที่แบบว่าเขาเหมือนห่างคุณไปอะค่ะทำให้เขานั้นรู้สึกคิดถึงคุณนะคะเขาเหงานะคะการที่ไม่มีคุณอะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคน ที่ค่อนข้างจะ เหมือนใช้คำพูดอะไรที่เป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะกระด้างนิดนึงนะคะ ก็คือว่าไม่ใช่คนอ่อนโยนนะคะค่ะแต่ถึงยังไงเขาก็คิดถึงคุณนะคะนี่นะคะ The Magician นะคะเขากำลังจะวางแผนอยู่ค่ะวางแผนว่าจะเข้ามาหาคุณยังไงดีนะคะจะทำอย่างไรดีต่อไปในความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะให้คุณกับเขานั้นมาดีกันเหมือนเดิมค่ะ ค่ะผลการทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่านะคะ ที่ผ่านมานะคะคุณทั้งคู่นั้นก็รักกันดีนะคะคุณไปดีลกับคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ทั้งคุณและเขาล่ะค่ะจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่มีชื่อเสียงนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วอยู่ดีๆมันก็ มาเกิดความรู้สึกเหมือนแบบว่า เหมือนมีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะทำให้คุณเองนั้นคุณก็คิดมากนะคะคุณก็เครียดนะคะในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ค่ะในความรู้สึกที่แท้จริงของเขานะคะความรู้สึกของเขาก็คือว่าคุณนั้นเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยอ่อนโยนนะคะไม่ค่อยอ่อนโยนเกี่ยวกับเรื่องความรักและไม่อ่อนโยนกับเขาด้วยค่ะทำให้คุณกับเขานั้นทะเลาะกันบ่อยๆนะคะเขาจึงคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อย มันเหนื่อยนะคะสำหรับเขานี่มันเหนื่อยมากๆเลย แต่คุณนั่นก็คือเรื่องราวดีๆนะคะคือความรักดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ ค่ะและแน่นอนนะคะเขาจะทำอย่างไรกับคุณนะคะเขาจะมา เข้ามาหาคุณนะคะถ้าเขา ทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้นะคะเขาจะมาขอโทษคุณนะคะเขาจะมาขอโทษคุณจะมาใส่ใจคุณมากขึ้นนะคะเพราะว่าการที่ไม่มีคุณอ่ะ เขารู้สึกเขาเหงาค่ะ เขาเหงาเขาเสียดายด้วยนะคะถ้าไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเขานะคะเพราะว่าคุณเป็นเรื่องราวดีๆค่ะเป็นความรักดีๆที่เกิดขึ้นกับเขานะคะค่ะและตอนนี้เขาก็วางแผนอยู่นะคะว่าจะทำอย่างไรให้ความรักกลับคืนมาได้ดีดังเดิมค่ะ ค่ะผลการทำนายนะคะก็จะมีประมาณนี้ค่ะมิวก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะอะไรที่คุณเบาได้คุณก็เบานะคะลองเคลียร์กันค่ะลองเคลียร์ลองคุยกันดีๆนะคะ ว่าอันตรงไหนที่ว่าที่เธอไม่ชอบฉันจะปรับปรุงให้แล้วก็ตรงไหนที่ คุณไม่ชอบเขาคุณบอกเขาไปเลยนะคะเขาจะได้ปรับปรุงนะคะเพื่อที่จะได้ความรักนี่ได้กลับคืนมาเหมือนเดิมค่ะได้มามีความรักกันเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่2นะคะลูกปัดสีม่วงจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ เขาคนนั้นจะทำอย่างไรกับคุณนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ เขาคนนั้นนะคะคนที่คุณถามถึงนะคะเขาจะทำอย่างไรกับคุณนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวขอดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ สองถ้วยค่ะว้าว เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี่เป็นอย่างไรคะ The World ค่ะว้าวThe High Priestess ค่ะว้าว เรื่องราวดีมากๆเลย Judgment ค่ะนาน ค่ะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้ของคุณกับเขานั้นนะคะรู้สึกว่าเหมือนคุณเจอคนที่ใช่เขาก็รู้สึกเหมือนกันนะคะคุณคือคนที่ใช่ของเขา เขาก็คือคนที่ใช่ของคุณนะคะเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากเลยนะคะคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่านะแต่ความรักครั้งนี้นะคะ The World นะคะเป็นความรักทางไกลนะคะเป็นเดทออนไลน์นะคะ เป็นความรักที่แบบว่ารุ่มหลงขออภัยค่ะหลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันมากๆเลยค่ะนะคะอยากจะเรียนรู้นะคะเหมือนมีเวทมนต์กลใดก็ไม่รู้ค่ะมาดลใจทำให้คุณนั้นรักเขาและเขาก็รักคุณนะคะเนี่ยต้องมาเจอกันเนี่ย จัดเมนนะคะ ในที่นี้นะคะความรู้สึกของคุณกับเขานะคะเหมือนว่า ถ้าคุณไม่คิดนะคะเขาก็คิดอะค่ะว่าคุณนั้นเป็นเหมือนคนจากอดีตชาติของเขานะคะเป็นคนที่ว่ามาปลดปล่อย ความรู้สึกของเขาอะค่ะเขาว่าปลดปล่อยในที่นี้ก็คือว่าเขาอาจจะแบบว่า ไม่สมหวังเกี่ยวกับความรักอะค่ะพอมาเจอคุณเนี่ยทำไมชีวิตของเขามันมีความสุขอะค่ะมันรื่นเริงไปหมดเลยนะคะการที่มาเจอกันนะคะคุณเองก็เหมือนกันนะคะคุณเคยเจอคนมาแล้ว มันไม่ใช่แบบนี้ค่ะเป็นรักออนไลน์เป็นเดทออนไลน์ที่แบบมีแต่การหลอกลวงอะค่ะแต่มาคนเนี้ย คุณมีความรู้สึกเหมือนสบายใจอะค่ะปลดปล่อยไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะเหมือนว่าตามหาคนที่คุณอยากตามหาคนที่จะมาเป็น คู่กับคุณนะคะคุณอยากได้คนที่รักคุณจริงๆนะคะแล้วคุณก็มาเจอคนคนนี้ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเจอคนที่ไม่ดีก็ได้นะคะ ค่ะยังมีจะดูต่อนะคะและความรู้สึกของเขานะคะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณนะคะ ห้าไม้เท้านะคะ ความรู้สึกของเขานะคะที่เขามีต่อคุณนะคะ ห้าเหรียญนะคะ ราชินีถือดาบค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณนะคะเขาบอกว่า คุณมีอะไรไม่เข้าใจกันอยู่หรือเปล่าคะเนี่ยนี่นะคะเขากำลังรู้สึกเหงานะคะ เขารู้สึกเหงามากเลยนะคะแต่เขาเองนั้นเขาก็จริงจังในความสัมพันธ์นี้นะคะ นี่นะคะคุณนั้นยังเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขาอยู่นะคะ เนี่ยค่ะเขาสนใจในตัวคุณมากๆเลยนะคะเขาจริงจังนะคะกับความสัมพันธ์นี้นะคะแต่คุณกับเขานั้นอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันนะคะทำให้เขานั้นรู้สึกเหมือน มันน้อยใจอะค่ะ นะคะคุณไม่สนใจเขาหรือเปล่านะคะ ทำให้เขารู้สึกแบบว่าโอ้ยต้องมาเดินกลาง หิมะนะคะหนาวก็หนาวแล้วคุณไปไหนอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ตัวเขาเองนะคะเขาจริงจังกับคุณนะคะจริงจังในความสัมพันธ์นี้ค่ะเขานั้น สนใจคุณมากๆเลยนะคะเนี่ยเขาสนใจคุณทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ เขาเป็นห่วงคุณนะคะ ค่ะเดี๋ยวแนวโน้มนะคะมีจะดูต่อนะคะและแนวโน้มนะคะเขาจะทำอย่างไรกับคุณนะคะ แนวโน้มนะคะความสัมพันธ์นี้นะคะเขาจะทำอย่างไรกับคุณคะ สี่ดาบนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะคะเขาจะทำอย่างไรกับคุณคะ ราชินีถือถ้วยนะคะ The Magician กับว้าวรู้สึกว่าคุณทั้งคู่นี่จะ มีเซนส์ถึงกันนะคะเนี่ย อุ้ยตายแล้ว ราชาถือถ้วยขึ้นคู่กับราชินีตายแล้ว คุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะเนี่ยไพ่เนื้อคู่ขึ้นมานะคะเนี่ย เดี๋ยวมิวแปลไพ่ก่อนนะคะ มิวอ่านไพ่ก่อน นะคะ แนวโน้มนะคะเขาจะทำอย่างไรนะคะตอนนี้เขายังไม่ทำอะไรหรอกค่ะนี่นะคะเขากำลังนิ่งใช้ความคิดอยู่นะคะ ค่ะเมื่อใช้ความคิดเสร็จแล้วเขาจะนำความรักมาให้คุณนะคะถ้าคุณเป็นรักทางไกลเป็นเดทออนไลน์นะคะเขาจะทำทุกอย่างเลยเขากำลังวางแผนนะคะ ว่าจะทำยังไงดีเอาคุณมาเป็นคนรักของเขาอะค่ะ นี่นะคะมิวถึงได้บอกว่าโอ้โห High Priestess แล้วก็ The Magician นะคะคุณทั้งคู่นะคะน่าจะเป็นคนที่แบบ มีเซนส์นะคะ มีเซนส์ทั้งคู่เลยค่ะเป็นจิตสัมผัสกันได้นะคะ ค่ะและที่มีบอกว่าคุณเป็นคู่กันก็เพราะว่าราชินีถือถ้วยและราชาถือถ้วยนะคะเป็นเนื้อคู่กันนะคะคุณทั้งคู่เป็นเนื้อคู่กันนะคะ จะมีความรักที่ โรแมนติกมากๆเลยนะคะเขาจะนำความรักมาให้กับคุณนะคะแล้วเขาก็จะมา เหมือนดูแลคุณนะคะ ถ้าผลการทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่านะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นเดทออนไลน์เป็นรักออนไลน์ได้นะคะเป็นความรักทางไกลอะค่ะ เป็นความรักที่ว่าเจอกันแล้วปุ๊บแล้วก็มารักกันปั๊บอะค่ะ เหมือนต้องมนต์นะคะทำให้คุณทั้งคู่นั้นมารักกันนะคะแล้วก็มาปลดปล่อยความรู้สึกที่ว่าเจอกับความรักไม่ดีมานะคะตอนนี้คุณเหมือนว่ามาเจอคนที่ทำให้คุณนั้นมีความสุขเขาก็เหมือนกันค่ะเขาก็ทำให้คุณมีความสุขเหมือนกันนะคะ และความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะเขาบอกว่า คุณกับเขานั้นเหมือนมีเรื่องขัดแย้งกันนะคะทำให้คุณนั้นเหมือนไม่ค่อยสนใจเขานะคะทำให้เขารู้สึกน้อยใจ ในตัวคุณนะคะแต่ตัวเขาเองนั้นเขาจริงจังกับคุณมากๆเลยนะคะเขาสนใจทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นการกินการเที่ยววันนี้คุณทำอะไรเขาจะ เหมือนเป็นห่วงคุณนะคะเขาสนใจเรื่องของคุณมากๆเลยนะคะเพราะเขาจริงจังกับคุณไงคะ ค่ะและแนวโน้มนะคะเขาจะทำอย่างไรกับคุณนะคะตอนนี้นะคะเขากำลังใช้ความคิดอยู่นะคะและเมื่อเขาทำอะไรได้แล้วนะคะด้วยความที่ว่าเป็นรักทางไกลนะคะอาจจะมาหาคุณไม่ได้นะคะ แต่เมื่อว่าเขามาได้เมื่อไหร่นะคะเขาจะนำความรักมามอบให้กับคุณนะคะ เขาจะทำทุกอย่างเลยค่ะเขาจะวางแผนทำทุกวิถีทางเลยนะคะเพื่อที่จะได้คุณมาเป็นคนรักอะค่ะเพื่อที่จะให้คุณนั้นมารักเขา เหมือนอย่างที่เขารักคุณนะคะค่ะและมิวบอกว่าคุณนะคะทั้งคู่นะคะเป็นเนื้อคู่กันนี่เห็นไหมคะ ราชินีถือถ้วยราชาถือถ้วยนะคะคุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะคุณจะไปไหนได้เสียล่ะคะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะก็ออกมาเป็นผลการทำนายที่ดีมากๆเลยนะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าคุณมีเรื่องงอนกันนะคะก็ขอให้หายงอนกันเร็วๆนะคะ ค่ะและขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่2ขออภัยค่ะ deck ที่3ค่ะลูกปัดสีเขียวจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ เขาคนนั้นจะทำอย่างไรกับคุณนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะเขาคนนั้นจะทำอย่างไรกับคุณนะ ก่อนอื่นนะคะมิวขอดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้ก่อนนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ 9เหรียญนะคะ 10ถ้วยนะคะว้าว เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะ5ถ้วยนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้นะคะรู้สึกว่าคุณทั้งคู่น่าจะแต่งงานกันแล้วนะคะเนี่ย แต่งงานอยู่กินด้วยกันแล้วนะคะสี่ไม้เท้าแล้วก็10ถ้วยนะคะแต่งงานมีลูกแล้วค่ะแต่ณปัจจุบันนี้นะคะเหมือนว่า คุณนั้นเหมือนต่างคนต่างอยู่อะค่ะนี่นะคะต่างคนต่างอยู่เหมือนว่าเหมือนแยกกันนะคะนะคะแล้วก็มี5ถ้วยด้วยนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันล้มลงไปแล้วเหรอคะ คุณแยกกันแล้วเหรอ หรือว่าแค่แยกกันอยู่อะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเหมือน ถ้วยมันล้มไปอะค่ะคุณกับทั้งคู่นั้นอาจจะโกรธกันงอนกันอยู่นะคะตอนนี้นะคะก็เลยแยกอยู่กันคนละที่อะค่ะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะแล้ว เขาคนนั้นนะคะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อคุณนะ ความรู้สึกของเขาค่ะ ราชาถือดาบนะคะ6เหรียญนะคะ5เหรียญนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะที่เขามีต่อคุณนะคะเขาคนนั้นนะคะเขาก็จริงจังกับคุณนะคะ นี่นะคะ เขาเองนั้นนะคะแต่เขามีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้การให้และการรับมันไม่เท่ากันนะคะคือเขาได้รับน้อยกว่าค่ะนี่นะคะ เขารู้สึกเหมือน คุณไม่ค่อยสนใจเขาสักเท่าไหร่นะคะ ค่ะแต่ตัวเขาเองนั้นนะคะเขาก็อยากจะกลับมาหาคุณนะคะถึงถ้าคุณกับเขานั้นเหมือนอยู่กันคนละที่ค่ะเขาอยากจะกลับมาหาคุณนะคะแต่การให้การรับที่ไม่เท่ากันนะคะมิวคิดว่านั่นจะเป็นเรื่องทางด้านความรู้สึกอะค่ะเหมือนเขาให้คุณไปเยอะนะคะแต่ความรักที่คุณให้เขานั้นเหมือนว่าเขาได้รับน้อยอะค่ะ ทำให้เขานั้นรู้สึก น้อยใจนะคะเหน็บหนาวนะคะ ในหัวใจของเขาอะค่ะรู้สึกแบบน้อยใจมากๆเลยทำไมคุณถึง ทำอย่างนี้อะค่ะคือการไม่สนใจเขาอะค่ะทำให้เขานั้นน้อยอกน้อยใจอะค่ะแล้วเขาคนนั้น เขาอยากจะกลับมาหาคุณนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะและแนวโน้มนะคะเขาจะทำอย่างไรกับคุณคะ แนวโน้มในความสัมพันธ์นี้นะคะเขาจะทำอย่างไรกับคุณคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะโอ้ The Lover นะคะ Temperance ค่ะว้าว แน่นอนนะคะเขาจะทำอย่างไรกับคุณคะ The High Priestess นะคะ แนวโน้มนะคะความสัมพันธ์นี้นะเขาจะทำอย่างไรกับคุณนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่านะคะเขาจะกลับมาหาคุณนะคะ เขาจะนำคุณไปเป็นคนรักของเขาให้เหมือนเดิมอะค่ะ นะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะ และเขาก็เหมือนแบบ จะมาปรับปรุงตัวเองอะค่ะปรับปรุงตัวเองนะคะ เพื่อให้จูนเข้ากับคุณให้ได้ค่ะเพราะว่าเขาเองนั้นเขาก็ตัดคุณไม่ได้นะคะคุณเป็น The High Priestess นะคะคุณเป็นคนที่ทำให้เขานั้นหลงเสน่ห์กับคุณนะคะเขาหลงกลคุณแล้วนะคะเขาไปไหนจากคุณไม่ได้ค่ะ ค่ะพ้นการทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่านะคะคุณทั้งคู่น่าจะแต่งงาน สร้างครอบครัวด้วยกันแล้วนะคะแต่ปัจจุบันนี้เหมือนแยกกันอยู่อะค่ะมีเรื่องที่ทำให้คุณกับเขานั้นไม่เข้าใจกันนะคะเป็น น่าจะเป็น ปัญหาครอบครัวของคุณกับเขานะคะทำให้คุณทั้งคู่นั้นนะคะเหมือนแยกกันอยู่นะคะณเวลานี้นะคะ ค่ะในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะเขาก็บอกว่า คุณนั้นนะคะไม่ค่อยสนใจเขาค่ะ เขาให้คุณไปเยอะนะคะแต่คุณไม่เคยให้อะไรเขาเลยไม่ใช่ไม่เคยสิ คุณให้เขาน้อยกว่าที่เขาให้คุณนะคะแต่เขาเองนะเขาก็จริงจังกับคุณนะคะเขาก็อยากกลับมาหาคุณนะคะตอนนี้นะคะ ค่ะและแน่นอนนะคะเขาจะทำอย่างไรกับคุณนะคะเขาจะกลับมาหาคุณค่ะ เขาจะมานำคุณไปเป็นคนรักของเขาให้เหมือนเดิมให้ได้นะคะเขาจะมาปรับปรุงตัวเองนะคะจะปรับจูนตัวเองเข้าหาคุณนะคะคือว่าต่างคนก็ต่างมาเยียวยาแล้วก็มาจูนกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเขานั้นก็ไปไหนจากคุณไม่ได้นะคะเพราะว่าเขารักคุณและหลงคุณอยู่นะคะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะก็ถือว่าเป็นผลการทำนายที่ดีมากๆเลยนะคะ ค่ะแต่มิวก็ขอ ฝากไว้นิดนึงนะคะอะไรที่คุณเบาได้คุณก็เบานะคะอะไรจูนกันได้ก็ให้จูนเข้าหากันนะคะ ความรักนะคะเราก็ต้องอยู่ขึ้นอยู่ที่คนสองคนนะคะไม่ใช่ว่าแค่รักคำเดียวนะคะก็ต้องมีการปรับจูนอะไรหลายๆอย่างนะคะเพื่อที่จะได้ ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ให้ถึงยาวๆถึงอนาคตอยู่กันจนแก่จนเฒ่านะคะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณนั้นนะคะได้พบกับความรักที่ดีค่ะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย